สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูคู่ ข้ามหัวแปรอีกคู่หนึ่งครับนะปอนสวนเบน ยืนคู่กับพุทธนนทองครับฝั่งผู้บรรยายนะ จะเจอกันกับทีมงานของเซเว่นซีโอครับโกมล แล้วก็เซเว่นนะแล้วก็ พ่อเลี้ยงไทยนะที่ข้ามตัวข้าม
อะไรวะ ไอตัวทีชื่ออะไรนะ ไอ something ไอ something
ไอ something นะ
ไอ something ไอน้อง
โกมลเซเว่นแล้วก็ไอนะฮะสังกัดค่ายของรามอินทรา40นะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ปอนสนเบนกับ เสียวุฒินนทองก็ถือว่าเดินสายมาจากทางด้านของบางนาเลยครับ บางนาศรีนครินทร์นะครับสัพพวุฒิเนี่ย ชื่อชั้นก็ถือว่า ยังไม่โด่งดังเท่าที่ควรครับสำหรับปอนสนเบน มาดูกันครับว่าไอซ์เนี่ยจะมาแลกข้ามกับปอนสนเบน จังหวะจากคนจะได้ไหมครับซึ่งตัวยกหลักเนี่ยกมลต้นชาลีครับและเสี่ยแว่นซีโอครับ เป็นตัวยกหลัก นะ ก็ต้องเป็นงาน หินเสี่ยวุฒิเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าตัวยกของไอเนี่ยมีถึงกับ2คน ถ้าเปรียบเทียบประสบการณ์กันแล้วเนี่ย โอ้ไอนี่แอดมินไม่เคยได้เห็นนะครับ ไม่เคยเห็นเลย ไม่รู้ว่า ประสิทธิภาพในการข้ามหัวข้ามแปรเปรียบเทียบกับปอนสนเบนแล้วเนี่ยจะ ดีพอไหมนะฮะ เราต้องวัดกันอีกรอบนึงเลยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบนเส้นทาง สายกีฬานะฮะ ปอนสนเบนเนี่ยน่าจะอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็ ถือว่าเป็นค่ายของสนเบนนะครับ ที่เดินทางมายืนคู่กับ ทางด้านของ วุฒินวลทอง 13 แต้มครับ นะฮะ วันนี้เราอยู่ในช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ นะฮะบรรยากาศข้างสนามนี่แอดมินบอกได้เลยว่า คึกคืนครับนะฮะ13 แต้มครับ 0-0 ครับปอนสเบน จีทักทายไปที่ไอซ์ครับ
ผมเหลือ100 เดียวสุดท้ายพี่
<laughs>
เก็บไว้กินข้าว
แต้มอยู่ที่ 0-0 ครับ โกมลต้นฉลิ เสียวุฒิครับ ความนิ่งเหลือเกินนะ โอ้โห ต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้ที่สนามพัฒนาการลอยนะ เอาชนะทางด้านดินแดงมาแล้วนะเทนแล้วก็ ทางด้านของ
หรือว่าชื่อของเขาที่เพื่อนๆคุ้นหน้าคือปอนสวนเบน
เนี่ยปอฟเฟกันนะครับ
นักตะกร้อวัย 22 ขวบ
สุดๆครับ โอ้ลูกนี้ฮะ
ข้อเสียของ
เทนและบ่าวนะเอาชนะเทนและบ่าวมาด้วยนะไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ฝั่งโน้นเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ
1-0 ครับ
พี่เสือแว่น น้องไอซ์ตัวข้ามหัว
บรรยากาศแอดมินบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะอึมครึมมากกว่านี้
เพื่อนชมให้ดูนะครับ
เนี่ยการท่าเรือ FC ด้วยมีการท่าเรือด้วย เนี่ย
1-0น้องไอซ์เปิด
1-0 ครับ ไอ โอ้โหเร็วเหลือเกินครับสปีดต้นของ ปอนสนเบน 0-1 ครับ โอ้วันนี้เนี่ยมั่นใจเต็มที่เลยครับโอ้โห และการ ข้ามของปอนสนเบนเนี่ยเป็น สไตล์ก่อกวนเกมรับได้ดีเหมือนกันนะ
ในวีดหนึ่งบางชั้นเลยนะฮะเหลี่ยมแก้ไขเหลี่ยมหักเหลี่ยมตีลูกแรงส่วนพื้น
1-0 ครับ ไอ ก็หมด
เอาไป100จบเอาไป
มาที่ไอเอา จังหวะแบบนี้อีกแล้วครับ
ไป100
โอ้ความเป็นมาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่า ยังเป็นปัญหาอยู่ครับในการข้ามของไอ
เพื่อนอย่าเพิ่งดูเฉยๆนะคอมเมนต์เข้ามาทักทาย
2-0 ครับ
หน่อยเพิ่มการมองเห็นครับขอบคุณหลายๆแต่สุกมลเสื้อสีแดงยกขึ้น
บรรยากาศ ในการที่จะ เกมรับค่อนข้างมีปัญหาเลยครับเนี่ย โอ้ปอนสปีดต้นเลยมาก เซเว่น
บอลได้ไหม
โกมอน ไออีกรอบหนึ่งนี่ฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นงานลำบากอีกงานหนึ่งของ วุฒินวลทองเหมือนกันนะครับที่มายก แรกกับทางด้านโกมลต้นชาลีนะ แล้วก็มีคอย support ถึงกับ2คนโกมลแล้วก็เซเว่นครับ 0-2 ครับ
กรุงเทพแล้วนะครับหลังจากที่ไปอยู่ อุดรก็หลายปีฮะ2 ปีนะ
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ในช่องเพจ และก็ช่องเพจบางกอกตะกร้อ Official ทุกๆท่านเลย 2-0 ครับ มาฮะ วันนี้เรานำเสนอหัวแปรล้วนๆเลยนะ เปลี่ยนบรรยากาศจากดูเสิร์ฟฟรีสไตล์ของเมียนมา สลับสับเปลี่ยนกับ อรรถรสในการดูด้วยนะครับ 0-2 นี่ฮะโอ้ยบิดไม่ได้ครับ <laughs> จังหวะนี้ เจ้าตัวกาจี้ที่เสื้อแดงโกมลเลยครับ จังหวะการข้ามของปอนสนเบน แล้วก็ขานอกนี่แอดมินบอกได้เลยว่า คุมกันทุกพื้นที่จริงๆนะฮะ
เหมือนกันครับ
แต้มอยู่ที่1-2เนี่ย โอ้มาแล้วครับจังหวะแบบนี้
ล้นครับ บอลตัดแล้วก็
วุฒินวลทองนี่ถ้าเปรียบเทียบเกมรับนี่ก็คนละเรื่องกับโกมลเลยครับ นะฮะ เพียงแค่เจ้าตัวนี่มีประสบการณ์เยอะครับ เดินเวทีสายเทียม แต่ทางประสบการณ์ของโกมลต้นชาลีแอดมินบอกได้เลยว่า
ประเทศให้ชมแน่นอน
ครบเครื่องจริงๆเนี่ย เหนียวแน่นครับโกมล
เปิด
แต่ต้องบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบกันการข้ามใส่กันแล้วเนี่ยทั้งไอซ์แล้วก็
อย่าเพิ่งแซว
ปอนสนเบนเนี่ยก็คนละเรื่องเหมือนกันเลยครับ
เหลี่ยมแล้ว เตะไปแล้วหนึ่งเหลี่ยม
มีโอกาสที่จะ
พลิกแพ้สเกียร์สไปนะครับแล้วก็
พลิกสถานการณ์กลับมาได้เหมือนกันครับเจ้าบ้าน2 เท่า มาครับ ไออีกรอบครับเนี่ยเบียดแค่จังหวะเดียวเท่านั้นนะ ส่วนสูงของไอซ์แล้วก็ปอนนี่สูงพอๆกันเลยนะ น่าจะประมาณ170 เซนติเมตรขึ้นไปเลยครับ
ตีนะครับคิวต่อไปของน้องนะครับส่วนผู้เอก
2 เท่านะ เนี่ยมาแล้ว
ไม่ช้าไม่จำ
โอ้โห ยั่วด้วย สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ2 เท่า เสียวุฒิ เนี่ยขึงมาแล้วครับ อย่าลืมว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์ที่สนามพัฒนาการ100นะ เอาชนะบ่าวและเทนมาแล้วนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับปอนและวุฒิ
ที่รามินาเจอฝนมาสัปดาห์
แต้มอยู่ที่2 เท่าครับ
นี้ครับ บอลสวนเบน
เนี่ย อ้าวหลุดไปง่ายๆไป โอ้โหเกมเสิร์ฟของ ปอนนี่เหมือนมันแบบไม่กดดันอะไรมากครับแต่จังหวะการยืน3คนเนี่ย มันกักกันครับ โอ้โห
ถ้าเจอลูกเสิร์ฟดีๆนี่น้องไอซ์เป็นตะกร้อที่เปิดยังไม่ค่อยดีนะครับ
แต้มอยู่ที่ 3-2ครับ เนี่ย โอ้โห เกมรับลูกเสิร์ฟแปรครับ
ไกลไหม
มีปัญหาแล้วครับค่ายของรามอินทราโดยเฉพาะ ปอนครับมีปัญหาต่อเนื่องถึงกับ2แต้มซ้อนเลย
นักกีฬาที่ไม่เคยกลัวเมีย
โอ้โหจังหวะนี้ แอดมินไม่ทราบอายุของปอนนะว่าอายุเท่าไหร่นะ แต่น่าจะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ปอนสวนเบญ เจ้าตัวเคยผ่านประสบการณ์เสิร์ฟฟรีกับค่ายของคุณจมไม่ป่า
ที่ดี
เสียนกแล้วก็ก้องบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ เจ้าตัวยืนคู่กับติงสวนเบญนะ
กับนักมวยครับ
เสิร์ฟไปล่างครับฟรีชนะคู่ก้องบุรีรัมย์ถึงกับ2รอบครับ นะ ที่สัมพูดบางนา1ครั้งแล้วก็ที่
4-2 ครับ ใจไหมฝั่งโน้น
สวนสยาม1ครั้งครับ 4-2 ครับมาดูจังหวะนี้กัน
ตัวหมอนยกซ้าย
ไอ้ฮะ นี่ฮะ ดึงขึ้นเห็นเลยครับ โอ้ยจังหวะสุดท้ายครับ
เช่นเกี่ยวเหมือนกับปอนนี่ไม่ต้องเป็นห่วงตะกร้อ นี่นะครับ
จังหวะนี้มาแล้วเลยครับ
อัจฉริยะเล่นได้หลายเรื่องครับ ยืนรับไม่ก้มเลยใช่ครับน้องมีปัญหาในเรื่องของเกมเปิด ภาษากีฬาเรียกว่าไปไม่สร้างประสบการณ์นะครับ
แต่อยู่ที่ 2-4ครับ เซเว่น
ขานอกเยอะนะ
วันนี้ที่สนามรามอินทรา 40 เพื่อนสมาชิกเนี่ยเยอะมากๆเลย
แบ่งไอ้กระติ๊บเกาหลีไปเท่าไหร่ พี่ปอนมึงแบ่งติ๊บไป200 เองเหรอวะไม่ 8,000
โดยเฉพาะโปรฟลิกินอนครับก็เป็น
ค่าโอนไปก็1,000 กว่าแล้ว
หัวหอก ในการจัดงานในครั้งนี้ครับ
สรุปไอ้ติ๊บขาดทุนแน่เลย <laughs> ไม่มีออยแล้วครับพี่เทพครับ
4-2 ครับ นี่ฮะ
แต่ก็เขาจัดครับ
โอ้ยเดินมาแล้วครับโอ้ปอนสนเบนครับเคลื่อนที่มาแล้วบิดไปบิดที่ไอครับยังไม่พอครับ ปอนสนเบนเดินเครื่องต่อครับกรรมการยังไม่ขานเดินเครื่องแล้ว โอ้โหด้านขวาของเสี่ยแว่นครับ จังหวะกักกันอีกแล้วครับระหว่างปอนระหว่างไอกับเสี่ยแว่นครับเมื่อกี้ โอ้ไอเดียในการข้ามครับวันนี้
หรือยังครับเทพหมวกแว่น
ยืนกัน3คนรับลูกข้ามหัวของปอนไม่ได้ครับ แต้มอยู่ที่5-2ครับห่างกันที่3แต้มเลยเนี่ย มีปัญหากับเกมรับอีกแล้วครับปอน ข้ามได้ครับแต่เกมเปิดนี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับในช่วงต้นเกมแบบนี้ครับสำหรับปอนครับ สำหรับไอซ์นะลืมด้วย แต้มอยู่ที่2-5ครับ ปอนสนเบนนี่ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่น่าจับตามองเลยครับซึ่งเจ้าตัวอาจจะไม่ได้ออกในงานใหญ่ๆในแมตช์ใหญ่ๆให้เห็นแต่แอดมินบอกเลยว่า ใช้ได้นะเดี๋ยวไปครับฟรีก็ถือว่าน่าจับตามองแต่ยังไม่ได้ถือว่าเป็นเวทใหญ่เท่าที่ควรครับแต่ประมาทไม่ได้ครับ
ไอตัวยกออกมายัง
เนี่ย สติถือว่านิ่งครับ ปอนสวนเบน เสิร์ฟไปแล้วครับหมวกคำแปรนั้นในเวทเดี่ยวเจ้าตัวชนะกลาเลยนะ อังเชเลหรือเจ้าเมียนมานะ กลาเมียนมาที่สนามพัฒนาการร้อยในช่วง กลางปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับในเวทเดี่ยว สไตล์เกมรับครับปอนสนเบน เอาแล้วครับแต้มอยู่ที่แป๊บหนึ่ง
นี่2 ต่อ 2 ต่อ
แต้มไปไกลมากเลยนะแอดมินบอกได้เลยว่า แต้มไปไกลมาก ขานอกนี่ไม่รู้จะออกราคาไหนแล้ว
ใช่ครับสกอร์คือ 4 คะแนน
เดี๋ยวได้แต้มแป๊บหนึ่ง
เปิดตัวมาราคาฝั่งปอนเป็นต่อมา4ก็ต้องต่อเพราะว่า
6-2 ครับ
ประสบการณ์ตัวทำ
โอ้ ห่างกัน4แต้มครับ แล้วก็ห่างกัน4แต้มนี่ในโหมดแบบนี้เนี่ยคือราคาเนี่ยไปแรงมากเลย มาสู้โดยเฉพาะครับปอนสมเด็จวันนี้ 2-6 แต่ประมาทกับเจ้าบ้านไม่ได้นะครับ มีจังหวะที่จะกลับมาเหมือนกันครับ เนี่ยโอ้ยโกมลต้นชลี เดินเครื่องด้วยซ้ายครับปอน นี่ฮะ ไอ้นี่มีทีเด็ดเหมือนกันครับ
ทำไมไม่ไร
ไม่ไหล ไม่เอาไม่ไหล
คลิปอย่างเดียว
คลิปอย่างเดียว ไม่ไหลเลย โอ้โหวันนี้ครับ มีจังหวะมาเหมือนกันครับไอ้นะฮะ จากจังหวะ support ของ ในเกมเปิดด้วยซ้ายครับ จังหวะของโกมลต้นชลี มาครับ 3-6 ครับโอ้นี่ จังหวะในของโกมลนี่ยังไม่มาเหมือนกันครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ โอ้2-6 6-3หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขานแต้มให้ฟังนะ ว่าแต้มเท่าไหร่
FC ครับ ฝั่งนั้นพื้นสีแดงพื้นดีใช่ครับโกมลนั้นเป็นตัวชงหัว
แป๊บหนึ่งนะครับ 6-3 ครับ
ครับ6-3ครับฝั่งเดินสาย
วันนี้ เนี่ย
ยกดี
โอ้โห ปอนสนเบน คือถ้าเปรียบเทียบกันแล้วในตัวรับเนี่ยรับฝั่งคนเดียวเนี่ยคือทางด้านวุฒินนทองเนี่ย เปรียบเทียบกับความพร้อมหรือ ความ คล่องตัวเนี่ย เปรียบเทียบกับโกมลต้นชลีไม่ได้นะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเสี่ยวุฒินนทองเนี่ยก็ ยังไม่ออกอาการให้เห็นครับกับเกมรับนะ ความหลุดยังไม่มีเท่าที่ควร แต่แต้มเนี่ย7-3ครับ ห่างกันที่4แต้มเนี่ยก็
หนึ่งนะสาย
ทางด้านของเสี่ยแว่นก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้เหมือนกัน
สายงานสายบันเทิงครับ
6-3ครับ ปอนสนเบน ไอครับมาแล้วครับโฉบตรงกลางที่วุฒิโอ้ย สมาธิยังไม่มาเท่าที่ควรครับ
คือตัวชง
เกม
ทองตัวทำคือปอนสนเป็น
ของโกมลกับไอเนี่ยยังไม่เข้าขากันเท่าที่ควรครับ แต้มห่างกันที่3แต้มครับ 3-6 ปอนสนเบน เนี่ยจิกเลยครับโอ้โห เสียแว่นครับหลบแทบไม่ทันจริงๆเจ้าตัวใส่แว่นตาเตะตะกร้อเนี่ยเหมือนแบบ ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็ถือทีมชาติฮอลแลนด์นะเอ็ดการ์ดดาวิดนะครับ 6-3ครับ แต่อยู่ในวงการตะกร้อก็เสียแว่นซีโอเลยครับ 6-3 ไอ เดินเครื่องเลยครับเนี่ยจีเอ้าโอ้โหเร็วมากครับ ดูครับ จี้ที่เสียวุฒิแล้วโอ้ยเนี่ย ปอนสวนเบนนี่โอ้โหสายตาเร็วมากครับเมื่อกี้ เสียวุฒินี่คือ ยังไม่ยกเท้าเลยปอนยกมาแล้วแบบยกรอเลย โอ้โห ฝืดๆเลยครับถ้าเป็นแบบนี้
คืนยังคืนยัง
แต้มอยู่ที่3-6ครับ เราอยู่ในช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะฮะในช่อง YouTube นะครับ ทางเพจเรายังไม่ได้ไลฟ์สดนะ ฮะเรา จะให้ดูทุก องศาของการข้ามหัวข้ามแปในสไตล์ไทยๆเลยครับแล้วก็มาจูนเครื่องกับระบบในการเสิร์ฟฟรีของเมียนมาเจอไทยครับ เร็วๆนี้เราจะให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันแน่นอนครับ ที่สนามของวัดโคกขามครับ วันนี้เรามาในสไตล์ไทยๆกันก่อน เสิร์ฟแปดและข้ามหัวข้ามแปครับปอนสนเบนแลกกับไอซ์ ตัวยกทั้งสองคนฝั่งไอซ์นะก็ประกอบไปด้วยทางด้านเซเว่นนะ แล้วก็โกมลต้นชลี นะครับ เสียงแจกสัตว์เลี้ยงมาแล้วครับ <laughs> แจกกันต่อเนื่องครับเซเว่น 7-3ครับห่างเยอะเลย4แต้ม นี่จี้ที่เสียแว่นแล้วครับ ไอ แก้ไขมาอย่างนี้ปอน 1-2เอาโกมลต้นชลี ไอรอแล้วครับหล้นมาครับไอ โอ้ ใครเอ่ย ปอนสนเบน เห็นหมดแล้วครับ โกมลต้นชลี ไอ เอาเลยครับปอนสนเบนเปิดให้เสียวุฒินนทองจี้ที่ซ้ายซ้ายยาวๆแล้วครับโอ้โห กว่าจะได้แต่ละจังหวะนี้ก็ถือว่า อืดเหมือนกันเลยครับ วันนี้ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยร่างกายของโกมลต้นชลีถือว่ายังไม่ฟิตนะ ยังไม่ฟิตเท่าที่ควรครับเกมรับครับ ยังไม่นิ่งพอ โอ้แล้วก็แต้ม ค่อนข้างที่จะห่างเลยครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามของ รามอินทรา40นะครับเพื่อนสมาชิกหนาตามากๆครับ กับช่อง YouTube ตะกร้อ Official 8-3 ครับ เกมเสิร์ฟอยู่ที่ปอนสวนเบ็ด นี่เซเว่นหลุดอีกแล้วหลุดเลย ยังไม่มาครับ 1-2 สกิดอีกแล้วครับโอ้โห ไม่รู้จะโทษใครเลยครับเซเว่นเนี่ย โอ้โหแจกสัตว์เลี้ยงแล้วครับเซเว่น ไม่รู้จะโทษใครครับ ในเมื่อปอนสวนเบนจี้ติวเองแล้วครับ เอาเสียงเขามาแล้ว9-3 6 แต้มเลยครับระยะห่างนี้ จี้ที่เสียแว่นเลยครับเจ้าของต้นเสียง คือต้องบอกว่าปอนสวนเบญในฟิตนะ เคลื่อนที่ได้ดีด้วยนะ เพียงแค่เหลี่ยมใหญ่ๆเจ้าตัวไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าที่ควร แต่แอดมินบอกได้เลยว่ามีทีเด็ดเหมือนกัน 3-9 ครับ ตอนแรกๆคิดว่าจะพอที่จะวัดกันได้ครับ เอาไปมาในห่าง6แต้มครับ 9-3 ครับปอนสวนเบญ เนี่ย GTI อีกแล้วครับปัญหาเลย คือข้ามได้ครับแต่จังหวะความเคี่ยวเกมเปิดเกมรับนี่ยังไม่ดีเท่าที่ควร จังหวะของไอซ์และโกมลต้นชลี ส่วนสายห้าวนะฮะอย่างสไตล์ของเซเว่นนี่ก็ถือว่ามาตรฐานเลยครับเจ้าตัว เนี่ย พอเจอชั้นเชิงพอเจอเหลี่ยมเขี้ยว อย่างปอนสวนเบนเข้าไปนี่ก็ ถือว่ายังจูนไม่เจอจริงๆครับกับระบบเกมรับ การยืน3คน 9-3 ครับ เนี่ยเสียแว่นอีกแล้วครับเกือบหลุด ไอ โอ้โหจังหวะแบบนี้ แต้มหลุดไปไวหลุดเร็วมากนะ คือขานอกยังไม่ได้จุดระบบเลยครับ ไป6แต้มแบบนี้ไม่รู้จะเปิดในราคาไหนแล้วครับ แล้วก็เหลี่ยมเสิร์ฟแปรด้วยครับ นะคือ ตอนแรกๆในทางทีมงานของเซเว่นนี่คิดว่าจะ พอที่จะต่อกรได้ครับ อุณหภูมิแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าลำบากมากๆครับแต่ ก็มีโอกาสกลับมาได้เหมือนกันครับ ต้องเคี่ยวเพิ่มกว่านี้ โดยเฉพาะเกมรับครับ 3-9
ปอนเปิด
เนี่ยปั่น เนี่ย ไม่ว่าจะเบาหรือแรงครับเจ้าตัวนี้กดเลือกค่าเลือก จังหวะได้ตลอดเวลาเลยกัน
ชัยชนะเจอกระบี่
9-3 ครับ วันนี้เราคุยเรื่องเฉพาะข้ามหัวข้ามแปรล้วนๆนะ เปลี่ยนสไตล์3คลิปนะแล้วก็คลิปจ่ายแอคอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปอีกทั้งหมด3คลิปเลย เสิร์ฟแปรแรกข้ามหัวข้ามแปรล้วนๆเลยนะครับ เวทอื่นเราไม่เอาจริงๆส่วนมากคนไทยในส่วนมาก 90% แอดมินบอกได้เลยว่าในช่วงหลังๆนะ เสิร์ฟแปรแรกข้ามหัวข้ามแปรล้วนๆนะเสิร์ฟฟรี ไม่มีเลยนะฮะเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนี่มี เสิร์ฟแปรแรกข้ามหัวข้ามแปรมีเยอะมากๆด้วยมีจะแทบทุกสนามจริงๆ ส่วนเสิร์ฟฟรีนะไม่มีเลย ในสารระบบทุกวันนี้เลยนะครับ
เกมนิดหน่อยครับ
น้อยมากที่จะได้เห็น 9-3 ครับ
แว่นยกเข้ามาครับ
เนี่ย ไม่รู้ว่าจะมามุกไหนแล้วครับ
ไม่สู้เลยนะครับ
ไอ
ฝั่งโน้นเจ้าไอ้โดนด่า นะครับไปเลยนะครับเด็ก แต่ไม่ยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับในสายเด็ก
13 ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับฝากกดติดตาม
คน สอนไหน
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเพจบางกอกตะกร้อ Official ไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ย
ใหญ่
ยังอยู่ในสารระบบไหมแอดมินยังอยู่นะครับยังอยู่
ต่อ10
นะไปแทบทุกสนามเหมือนกันนะครับอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้อรรถรสในการดูไม่ว่าจะเป็นเวทไทยเวทเมียนมา แต่ทางเพจเนี่ยน่าจะเมียนมาประมาณ 80% นะครับที่เราจะไลฟ์สดนะ
ขึ้นมาครับปอนไอ หายครับ
ส่วนมากจะเป็นประเภทยกค่ายนะ
เดี๋ยวขึ้นไป
เร็วๆนี้นะครับเรามีนัดกันอีกรอบหนึ่งที่สนามของ
พร้อมหนุ่มบางชันโอเคนะครับ พี่หน่อยบุรีรัมย์ขึ้นมา
โคขามสเตเดียมนะครับ NM Stadium นะ
เลยนะครับพร้อมหนุ่มบางชัน
เราได้ดูกันแน่นอนครับ
เอา
เมียนมาเจอไทย
เบิร์ดแอดมินเบิร์ดมาด้วยนะครับ
13 ครับ
แอดมินเบิร์ด กับพี่หน่อยบุรีรัมย์ครับปีศาจ
เนี่ย ไทยครับ
โย่งรออยู่นะครับเอ้า
โอ้โห ไวมากครับ
แต่ไม่โดนนะครับลูกนี้ สวัสดีคุณตาทศกัณฐ์ด้วยนะครับ
โอเคพอแล้ว
ที่
โอ้โหไม่มา3-10นะครับแต้มนี้
ผมเสิร์ฟมาครับ
วุฒินนทองนี่ก็
ไปครับเจ้าบอลตี
ถ้าพูดไปแล้วเป็นนักตะกร้อที่ ไม่สวยนะแบบ คือชงไม่สวยยืนไม่ก็ไม่งามเท่าไหร่นะในสายตาคือพูดในสไตล์สายเรมัน
พออยู่ที่
แต่เจ้าตัวเหมือนแบบ
10-3
เพชรเม็ดงามเลยนะฮะ
บอลเสิร์ฟ
ถือว่าได้เหมือนกันนะ
แว่นยกเข้ามา
เวลาเมาจะไปสู้กับแกเนี่ยลำบากมากเลยนะเสียวุฒิเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับ
ไอเปิด
เหมือนจะไม่มีการซ้อมนะ แต่ต้องบอกว่าลงตัวเหมือนกันนะฮะประมาทไม่ได้ครับกับเบอร์3เนี่ย เสียวุฒินนทองนะ แล้วก็สายสู้มือด้วยคนนี้
3-10ครับ
เอาเลยครับต้องมาจริงๆนะทางด้านของเสียแว่น
ตัว
30เลยห่าง7แต้มครับ
มันได้เสิร์ฟครับโกมอน
โกมอน
มาครับ
เนี่ยวุฒินนทองเห็นจังหวะได้หมดแล้ว
แค่นี้ก็
คือในการข้ามหัวกำแพงนี่หลักๆเลยคือเบสิกในเกมรับนะ ข้ามอาจจะไม่ดีมากแต่ไม่เป็นไรนะคือเกมรับความเขี้ยวนี่คุณต้องมีนะ
4ครับ
ครับในสไตล์ไทยๆ และเกมเสิร์ฟแปรก็ต้องก่อกวนด้วยนะครับ13
แทงไปครับ
เซเว่น
แล่นยกเข้ามาครับ
หายอ้าวแบบเน้นครับเสวุฒินนทอง โอ้โหสะบัดเลยครับ โอ้โหไม่รอแล้วครับรถเมล์รถทัวร์คันนี้ ดูแล้วไม่น่าจะรอเลยครับ คือรอไม่ไหวเลยครับไม่รู้จะรออะไรฮะ
ต้องเป็นการ5-3-1แล้วเมื่อสักครู่นี้
11-3ครับ
ดีคุณนาภาวิทย์ด้วยนะครับ
โอ้แบบ คือ
แว่น
บรรดาสายเซียนคือไม่ได้อ้าปากครับในช่วงต้นเกม
ขึ้นมาครับ ไม่ดี
โอ้ตรงถึงบัดนี้เนี่ยคือไม่ได้อ้าปากกันเลยครับต้องถอยไปนั่งแล้ว
3-11ครับ โอมอนได้เสิร์ฟครับ
31ครับ
โอมอนเสิร์ฟไปไหนครับ โอมอนเสิร์ฟหยอดครับ เสิร์ฟ วุฒิเข้าไปครับแล้วบอลตี จบอย่างนี้ก็
เนี่ย
ไม่เหลือนะครับ
โอ้โหเซเว่น
เอาหน้า
ส่งตะกร้อด้วยเท้าเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะมุกไหนแล้วเซเว่น
เป็นเสกสรรหรือเปล่าครับ แล้วก็ครับเสกสรร
วันนี้
ทำช่างนะครับ
โอ้โห
ไปนะ
แล้วก็
ว่าตัวเล็กก็
มองอ่านทิศทางได้ดีเหลือเกินนะ
นุ่ม ว่าจะให้รอตีครับ
โอ้ยมองเห็นจริงๆนะครับ
ก็
สายตาไวมากครับ
ตามอีกทีช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ วุฒิเข้ามาครับตี
เอาละครับ
ก็หมุนมาเดียวข้ามหัวแปดจะนะหรือไม่ครับ
โกมอน
ต้องรอ confirm อีกทีนะครับสวัสดีคุณปีชาด้วยนะครับ แอดเมายังครับ เบียร์มายังแอดเมา
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับสวัสดีเพื่อนเพื่อน
ยังไม่มาเท่าไหร่นะครับเบียร์ตอนนี้
41 นะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube นะครับ
ยังไม่เมานะครับแต่มีเหล้าขาวติดมาด้วยนะครับ แอดมินแฮม
บางคนอาจจะ
พี่ชัยถามว่าแอดมินเอกเมายัง
ยังครับยัง
แต่ว่ามีเหล้าขาวติดมาด้วยนะครับ มีเหล้าขาวติดมานิดนึงนะครับ
11-4 ครับ
11-4 ครับ
โอ้มัน
เจ้าปอนเสิร์ฟไปครับ
ไม่รู้จะเอามามุกไหนแล้วครับไป
เลื่อนหลังเข้าไปครับ
เนี่ยห่างๆแบบนี้โอ
โอ้เรียบ้ร้อยดีครับตีใส่เน็ต
โหพอห่างเนี่ยก็
ใหญ่ครับพี่แว่น
กดจังหวะลำบากเลยครับไอ้ โอ้12ครับ
2-4ครับคืออะไรไม่เข้าครับ ไปครั้งที่หนึ่งครับเกมเกมครับ
12-4 ครับ
สวัสดีพี่อู๊ดรอเงินด้วยนะครับ ปั่นมาครับลูกนี้เอา
เนี่ย GTI อีกรอบครับ
ไว้ไงไว้ตี
โอ้ วางด้วยส้นเลยอะ
วางหุ่นด้วยส้นนะครับ
ความฟิตนี่ก็ถือว่า ฟิตเลยครับ
4-12ครับ
3-1เนี่ยไม่รู้จะออกมุมไหนเหมือนกันนะ
ยังไม่เกมนะครับ
3-1 ถึงจะสูสีนะผมว่ามีสูสีแน่ แต่ถ้า 3-2 แบบนี้ไม่น่าจะไหวจริงๆ
เพื่อนแทงมาครับ
4-2 ครับ
โอ้โหยกเข้าไปครับ ตี
3-1เนี่ยผมว่าได้เล่นเลยนะ
มีรายการใหญ่จะไปประมาณน่าจะมีเสาหน้าครับรายการใหญ่แน่นอนครับ
ว่าไหมเซียน 3-1นี่ผมว่าไม่รู้จะออกยังไงเลย 3-1 อ่ะ
ตามได้ในกลางสัปดาห์หน้า
แต่ 3-2 แบบนี้เนี่ย แอดมินบอกได้เลยว่ามันลำบากมากๆนะ
เตะคู่ไหนครับแอดมินแสบ
3-1เนี่ยไม่รู้จะ
ยังไม่เตะนะครับยังไม่เห็นนะครับ
ทำปอนหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะว่า
หนึ่งประเทศ
เป็นไปได้ไหมฮะ เนี่ย เอาละครับ
ต่อ1
4-12 ครับ ระยะห่างกันที่8แต้มเลยครับ แล้วก็เส้นชัย13 แต้มนะ ใน standard เลยในพื้นที่ของรามอินทรา โอ้โหไม่ว่าจะเป็นข้ามหัวข้ามแปรแล้วก็แปรข้ามฟรีนะ13ยืด13หมดแล้วก็เสิร์ฟฟรีข้ามฟรี เร็วๆนี้นะครับที่สนามรามอินทราน่าจะเป็นจัด ปิดบูธนะ เพื่อที่จะนำรายได้ให้กับนักกีฬา น่าจะมีการดูระดับ เสิร์ฟแปรล่างข้ามหัวข้ามแปรในระดับเวอร์ชั่นต้นๆเหมือนกัน อาจไม่แน่อาจจะมีสลับสับเปลี่ยนเป็นสไตล์ของเมียนมาเข้ามาร่วมแจมด้วย นะเสาร์หน้าหรือเปล่า ติดตามกันนะครับแต่ทางแอดมินไม่น่าจะได้มาอัดคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่ามันน่าจะติดลิขสิทธิ์ นะครับ นะฮะ น่าจะเป็นกลุ่มปิดเพื่อที่จะหารายได้เข้าไป ใช้จ่ายกับนักเตะนะที่เข้ามาทำการแข่งขัน52ครับ เสียวุฒิโอ หลุดซ้ายได้ไปหนึ่งจังหวะครับกับเกมเสิร์ฟของเซเว่น คือบรรดาเซียนต้องไปนั่งเก้าอี้ครับนั่งรอเลย62เสียวุฒิ โอ้ยจีด้วยอ่ะ ข้ามหัวนี่สะบัดใส่ทางนั่นของเซเว่นเลยครับ ไวมากแล้วก็สะบัดเนี่ย ทิศทางเป๊ะครับปอนสนเบ็ด
ถ้าจะพัฒนาก็ต้องมีสปอนเซอร์มี แนวทางที่เป็นสากล
12-6 ครับ ครึ่งมาแล้วครับ โอ้ผลปรากฏว่าครับทางด้านของ เซเว่นซีโอครับไอแล้วก็กมลต้นชลีแพ้ให้กับทีมงานของศิวุฒินนทองแล้วก็ปอนสนเบนด้วยสกอร์ 13-6 นะฮะระยะห่างกันที่ 5 แต้มนะ 5-6 แต้มเลย นะครับก็ถือว่าได้รับชัยชนะไปแล้วก็คว้าเงินรางวัลร่วม 10,000 บาทไปครองขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณและสวัสดีครับ